รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา บ่ายโมงครึ่ง ทางททบ 5 สนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือร้องเรียนร้องทุกข์ปรึกษาข้อกฎหมายโทร 081-715-9551 ถึง 3 ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะพบกับ ONUMA เกษตรพืชผลในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะคะวันนี้วันจันทร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะเป็นวันหยุดชดเชยเนื่องในวันมาฆบูชานะคะหลายๆท่านพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะชมสนามเป้าบรรเทาทุกข์ของเราได้นะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะช่วงเวลา บ่ายโมงครึ่ง ค่ะทางททบ 5 นะคะสถานีโทรทัศน์สาธารณะนะคะเพื่อความมั่นคงแห่งแรกและก็แห่งเดียวของประเทศไทยด้วยนะคะวันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดนะคะแต่ว่าเรื่องราวของการช่วยเหลือกันก็ยังคงเดินหน้าต่อไปนะคะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนไม่ได้รับความเป็นธรรมอยากจะร้องทุกข์ร้องเรียนอยากจะปรึกษาข้อกฎหมายสามารถโทรศัพท์ติดต่อเข้ามาที่รายการของเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะที่หมายเลข 0817159551 ถึง 3 ค่ะวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันนะคะเนื่องในโอกาสวันมาฆบูชาเดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสนะคะฟังการสนทนาธรรมนะคะกับท่านพระราชธรรมนิเทศหรือว่าท่านหลวงพ่อพยอม กลยาโนเพราะว่ามีประเด็นข่าวที่เกี่ยวกับพระสงฆ์เยอะทีเดียวแล้วก็หลวงพ่อได้ออกมาให้ข้อคิดนะคะเดี๋ยวจะได้แลกเปลี่ยนกันแน่นอนแล้วก็ยังมีเป็นประเด็นที่เราจะต้องเตือนภัยกันนะฮะเรื่องของการลวงเด็กสาวมาถ่ายคลิปโป๊นะฮะแล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นนะทำให้เราจะต้องหาวิธีการที่จะช่วยเหลือปกป้องนะลูกๆหลานๆของเราแล้วก็ยังมีเรื่องของการปรึกษาข้อกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการถูกหลอกให้เปิดบัญชีม้าก็ยังมีอยู่นะจองรถยนต์ออนไลน์แต่กลับไม่ได้รถเสียเงินไปแล้วด้วยนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของการนำภาพและชื่อของเราไปเปิดเบอร์โทรศัพท์ได้อย่างไรทั้งที่เราไม่รู้เรื่องนะฮะปัญหาเหล่านี้นะท่านผู้ชมติดตามได้ค่ะในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะฮะแต่ว่าช่วงแรกนี้นะท่านผู้ชมทุกท่านเราก็ได้รับเมตตาอย่างยิ่งค่ะจากพระเดชพระคุณนะคะท่านพระราชธรรมนิเทศเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วนะคะหรือว่าท่านหลวงพ่อพยอมเมตตาเราในวันนี้ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อคะ
เจริญพรจ้ะ
ค่ะเนื่องในโอกาสวันมาฆบูชานะหลายคนก็ไปทำบุญกันเยอะทีเดียวนะพอไปทำบุญก็มีการพูดถึงนะเรื่องของข่าวพระภิกษุสงฆ์ด้วยนะโดยก่อนหน้านี้นะที่เราได้ยินข่าวก็จะมีเรื่องของพระที่ท่านเหมือนมีอิทธิฤทธิ์นะคะหลวงพ่อนะคะ มีความสามารถนะคะเรียกว่าฟันเชือดแขนไม่เข้าก่อนหน้านี้ หลวงพ่อคะมีจริงๆเหรอคะ
<coughs> มีแต่มาตั้งเด็กๆมาก็เคยเห็น
อ๋อ
ปู่โดยเฉพาะปู่อาตมานี่ก็เหนียวน่าดู แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ทางดับทุกข์เพิ่มทุกข์ด้วย พอเหนียวก็ แหมเขาเรียกเหิมเกริม นึกว่าตัวเองวิเศษ ลืมตายเลยว่างั้นเถอะ สร้างปัญหาเยอะแยะ
อืม
แต่มาเบื่อตั้งแต่เด็กๆเลย ก็เลยอยากจะบอกว่า พระที่พัดหลักแล้วเที่ยวคลำหาฤทธิ์ เป็นพระจะไปหาของขลังเหนียวอะไร ไปไหนอะและอีกอย่างหนึ่ง <coughs> เขาว่าเกิดที่ทำภาคใต้
ค่ะ
ทำไมไม่ทำกับทหารตำรวจ3จังหวัดชายแดน
อ๋อจะได้ไม่เป็นอะไรจะได้ปลอดภัยใช่ไหมหลวงพ่อ
ใช่ ใช่ ตอนนี้เรื่องของเรื่องมันไปผิดตรงไหนรู้ไหม
เจ้าค่ะ
ถ้าพระเนี่ยไม่เน้นเรื่องดับทุกข์ ไปเน้นเรื่องขลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธิเดช และเป็นฤทธิเดชที่พุทธเจ้าไม่สรรเสริญ พุทธเจ้าสรรเสริญว่า แสดงธรรมสอนธรรมให้มีฤทธิ์ ให้คนร้ายกลับใจเป็นคนดี ฤทธิ์อย่างนี้พุทธเจ้า ชอบให้พระทำหรือว่าสนับสนุนให้พระทำแต่ถ้าไปอวดขลังศักดิ์สิทธิ์ฟันไม่เข้ายิงไม่เข้า
เจ้าค่ะ
เป็นเรื่องกลายเป็นเดรัจฉานวิชาไปอามาอะไรคิดเรื่องนี้มานานแล้ว เลยปีนี้ก็เลยทำอะไรใหญ่ๆ ขึ้นมา ปะทะกับฤทธิ์ที่เขาหลงผิดกันเนี่ย
ค่ะทำอะไรคะหลวงพ่อ
เราก็เลยทำพยัญซึ่งเมื่อก่อนไม่มีที่วัดสวนแก้วอามาไม่ใช่พระสายมู จึง
อันนี้มูหรือเปล่าครับพระอาจารย์ยันนี้
กดไม่มีต่อเต่ากะลันยันนี้ไม่มีต่อเต่ากะลันคือยันหงายกระเด็นไปเลย
ค่ะ ยันเหมือนเอาเท้าดันออกไปแรงๆ
นั่นใช่ตอนนี้เราชื่อพยัญนี้ว่า
อ๋อ
พุทธตรีรัตนพุทธบาทา
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่ายันเหยียบนรกนรกเนี่ยตัวนำมาคือโลภโกรธหลง ทีนี้จะต้องเหยียบไว้ด้วยศีลสมาธิปัญญา
จะไม่ตกนรกใช่ไหมเจ้าค่ะหลวงพ่อ
จะไม่นรกจะไม่ผุดขึ้นมาในบ้านครัวเรือนของใครยันนี้อาตมาแค่ช่วยปลุกเสกโยมต้องไปเสกเอง
อยากได้ต้องทำเองนะฮะ
ทำอะไรแบบน้องนายเชื่อมอะไรเงี้ยเชื่อมหน้าผากแล้วก็ไปเชื่อมศีลสมาธิปัญญาให้ปกป้องคุ้มครองรักษา แล้วนรกในบ้านก็จะไม่ค่อยมี อันนี้ยันอย่างเงี้ยอยากให้พระทำ
นี่ ค่ะค่ะ
อยากให้พระช่วยกันแล้วที่วัดนี่มีทั้ง ใครไปช่วงนี้อย่างนี้แจกฟรี
ค่ะให้สติการเป็นยันนะคะ
อย่างนี้แผ่นนึง อย่างนี้ค่ากระดาษค่าอะไรค่าออกแบบเขาก็แผ่นละ20 บาทเอง อันนี้ให้ฟรีถ้าใครไปวัดช่วงนี้
ค่ะ เจ้าค่ะ
อยากจะให้พยัญนี้ติดกันไว้ทั่วบ้านทั่วเมือง
เอาไว้สะกิดใจนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ปีหน้า 2 ปีข้างหน้าเชื่อว่านักโทษในเรือนจำที่วันล้นเนี่ยจะได้ลดปริมาณลง
ถ้ามี
เพราะว่ามีตรีรัตนศีลสมาธิปัญญาไปช่วยกดไอ้โลภโกรธหลงนี้ไว้ ถ้าผ้ายันนี้ไปติดแล้วคนก็ เพ่งดูเป็นยันเตือนสติว่างั้นเถอะ
จะได้รักษาศีล
ใช่ใช่
จะได้ทำสมาธิเพิ่มมากขึ้นจะได้มีปัญญาทวีคูณนะหลวงพ่อ
เนี่ยอยากให้พระจิตจัดกิจกรรมนี้แล้วก็แจก
เหรอคะ
ให้ชาวบ้านได้ไปเตือนสติว่าเรามีโจรสามก๊กปล้นเรานะ
ค่ะ
แล้วมันปล้นนี่มันไม่ได้ปล้นแบบเอาเงินเอาทองแบบปล้นธนาคารปล้นร้านทองมันปล้นเอามนุษย์สมบัติ
มนุษย์สมบัติ
คือโลภโกรธหลงเนี่ยมันทำลายศีลสมาธิปัญญามันทำลาย ทานศีลภาวนาหมด
อันนี้คือสิ่ง
จึงมีคนเขาพูดว่าเขาเคยพูดว่า
ค่ะ
เฮ้ยความเป็นมนุษย์เองยังเหลือไหมเนี่ยความเป็นคนยังเหลือไหม หมายความว่ามันถูกไอ้สามก๊กนี่ปล้น
ค่ะ
แล้วจะไม่เหลือความเป็นมนุษย์ อันนี้ถ้าหากว่าพระ อย่างสุดยอดก็คือหลวงพ่อพุทธทาส
เจ้าค่ะ
เราจะได้ยินสอนกันว่า ศีลสมาธิปัญญาคือไตรสิกขา โลภโกรธหลงคืออกุศลมูล ฟังแล้วชาวบ้านไม่สะดุ้ง
อาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่ง
เข้าใจยาก แต่พอเปลี่ยนอกุศลมูลมาเป็นโลภโกรธหลงเป็นโจรสามก๊กเปลี่ยนตรีรัตนศีลสมาธิปัญญาเนี่ย มาเป็นศาสตราสามอัน
ก็จะเข้าใจเห็นภาพง่ายขึ้นอ๋อ
ใช่ใช่คุณรู้ว่าคุณจะถูกปล้นเนี่ยคุณไม่เตรียมอาวุธเหรอ
ก็ต้องเตรียมอาวุธไว้สู้สิคะ
ใช่ก็ต้องเตรียมอาวุธไว้สู้
อ๋อ
อันนี้เป็นการปลุกเป็นฤทธิ์ที่พุทธเจ้าอยากให้ทำกัน
มาจากศีลสมาธิและปัญญานะคะ
ใช่ เนี่ย
เราจะได้มีความสุขเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าความสุขเพิ่มมากขึ้นบางท่านบอกได้ยินข่าวมีพระเป็นดีเจค่ะก่อนหน้านี้ค่ะหลวงพ่ออันนั้นก็เป็นการให้ความ
นั่นสุขโลกีโลกียสุข ถ้าเป็นพระเนี่ยต้องหาพยายาม มรรคผลที่เป็นสุขคือมรรคผลนิพพาน ถ้านักบวชแบบโบราณก็เคยพูดว่า หัวดำนะอยากจะสวดพอเป็นนักบวชดันผ่าอยากร้องเพลงอยากร้องรำทำเพลงเขาเรียกผิดฝาผิดตัวกันนะ
ไม่งามใช่ไหมครับอันนี้เป็นอาบัติเป็นอาบัติ
ไม่งามเลย ก็โลกวัชชะถูกตำหนิติเตียน แล้วหนักๆถ้าทำไม่นั่นพระเจ้าวาดหรืออะไรเนี่ยเขาต้องขับออกจากวัดอเปหิ ให้ออกไปจากวัด
หลวงพ่อคะแล้วถ้าเกิดใครที่เห็นข่าวอย่างนี้แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยหน่ายใจแล้วก็พลอยห่างจากพระพุทธศาสนาหลวงพ่ออยากให้มีวิธีคิดยังไงเจ้าคะหลวงพ่อ
ต้องคิดอย่างนี้นะ ว่าในองค์กรไหนก็ตามช่วงนี้ ไม่มีวิเศษสุดใสสะอาดหมดเมื่อกี้เพลินได้ฟังข่าวเขาบอกตำรวจก็เละ
อืม
ซัดกันเอง ชิงตำแหน่งกันเองการเมืองก็ไม่ต้องพูดแล้วตอนนี้
อืม อืม
ก็เละ แล้วเขาก็มาบอกพระ ก็เอาด้วย นักเรียนวัยรุ่นโรงเรียนเนี่ยถึงก็จะต้องย้ายสถาบันให้ออกห่างกันไม่งั้นมันจะตีกันตอนนี้ถ้าถามว่าวงการไหนไม่เละ นั้นโยมก็อย่าไปเหมาเข่งว่าจะเละหมดทุกองค์ ยังมีองค์ที่น่ากราบน่าไหว้อีกเยอะในเมืองไทยเนี่ย เราจะเห็นว่าอย่างพระผู้ใหญ่อย่างสมเด็จพุทธโฆษาจารย์เนี่ยท่านก็จะเรียบร้อยดีงามไปหมด เราก็ต้องคิดถึงว่า เอามองแง่ดีเอาองค์ดีๆไว้ องค์ร้าย เดี๋ยวนี้อาตมาใช้ศัพท์ว่าพระเหม็นก็ให้ออกห่างหน่อย ไปเลือกพระหอม พระหอมคืออะไรกลิ่นศีลกลิ่นธรรมกลิ่นวินัยที่ท่านประพฤติปฏิบัติเนี่ยก็บอก ศีลธรรมเนี่ย หอมทวนลมกลิ่นศีลเนี่ยหอมทวนลม ไอ้พวกกลิ่นอื่นๆเนี่ยมันจะไหลหอมไปตามลมเหม็นตามลม เพราะนั้นเดี๋ยวนี้ก็โยมเอางี้แล้วกันทนุบำรุงพระหอมไว้ก่อนส่วนพระเหม็นก็ค่อย ค่อยๆเคลียร์กันออกไปเดี๋ยวนี้โอ้ปีนี้เคลียร์เมื่อ2 วันเห็นหลวงพี่น้ำฝน วัดไผ่ล้อม
อ๋อ ค่ะ
จับศึกวันองค์สององค์สามองค์
ที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดใช่ไหมคะ
โอ้ตอนนี้หลวงพี่น้ำฝนแสดงบทบาทใจถึงพึ่งได้
เป็นพระวิญญาธิการ
เป็นตำรวจพระ
ใช่ไหมคะตำรวจพระ
เป็นตำรวจพระ
นะคะ ในส่วนนี้นะคะหลวงพ่อคะถ้าเกิดพี่น้องประชาชนจะมีส่วนร่วมด้วยช่วยกันในการส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้เข้มแข็งนะฮะในโอกาสวันมาฆบูชาแล้วหลวงพ่ออยากแนะนำให้พวกเราชาวพุทธช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมพระพุทธศาสนาด้วยวิธีการไหนได้บ้างเจ้าคะ
เอาสองหลักก่อน
เจ้าค่ะ
หลักที่เขาทำกันมาเนี่ย หลักแรกทนุบำรุง หลักสองปกป้องคุ้มครองรักษา องค์ไหนดีเราเป็นเนื้อนาบุญให้เราได้เราก็ทนุบำรุงไว้ จะไปดูแลวัดอะไรที่ขาดแคลนทนุบำรุงให้ท่านพอปฏิบัติศาสนกิจได้สะดวก ส่วนปกป้องคุ้มครองก็อย่างที่โยมทำกันบางหมู่บ้านเนี่ย ล้อมวัดขับไล่เจ้าวาดบ้างพระบ้าง ที่เสพสุราเมายาอะไรพวกเนี้ย โยมก็ต้อง ปัดฝาดล้างถู
ค่ะ
ชำระให้ออกไปซะ
ค่ะอย่างช่วงนี้นะคะก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะคะเนื่องในสัปดาห์วันมาฆบูชาก็มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะคะพระอรหันตธาตุนะคะมาให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสสักการะจากประเทศอินเดียบางท่านก็สงสัยนะคะหลวงพ่อว่าเอ๊ะพระบรมสารีริกธาตุหรือพระอรหันตธาตุเหตุไฉนจึงมีอายุยืนยาวมาถึง 2,600 กว่าปีให้พวกเราได้มีโอกาสสักการะได้ด้วยเหรอคะหลวงพ่อคะ
ก็เหมือนกับเพชรนิลจินดาเพราะพระบรมธาตุพุทธเจ้านี่นะ ไม่ได้เป็นเหมือนขี้เถ้าทั่วไป เขาเรียกว่าเป็น อะไรเป็นเม็ดเหมือนเพชรเป็นพลอยอะไรพวกนี้ก็อยู่ได้นาน
เจ้าค่ะ
กระดูกพระอรหันต์ที่ กลายเป็นพระธาตุเนี่ย จะไม่ยุบสลายได้ง่ายไม่สึกหรอ ไม่มีอะไรมาเซาะก่อนให้สึกหรอได้ง่าย จึงอยู่มาได้ถึงป่านนี้ที่เขาเก็บกันรักษากันไว้ดีเช่นฟันอย่างนี้
อ๋อ
ของพระธาตุที่เป็น
เจ้าค่ะ ฉะนั้นมีโอกาสพวกเราก็จะได้ไปสักการะอย่างที่ทาง รัฐบาลทางกระทรวงวัฒนธรรมได้อัญเชิญมานะฮะและในโอกาสวันมาฆบูชา
แต่อย่าลืมนะ
ค่ะ
นึกถึงพระธาตุแล้วอย่าลืมพระธรรมต่อยอดหน่อย เอาพระธาตุมาไหว้แล้วก็นึกไปถึงความวิเศษของพระธรรมพระธรรมเนี่ยแหมแก้ปัญหาชีวิตได้เยอะแต่ขออย่าลืมว่า อย่าหันหลังให้กับพระธรรมแล้วก็เดินหาปัญหา เยอะแยะไปหมดเข้าคุกเข้าตารางเดินไปทางไหน ทำไมไม่เลือกทางเดินให้ดี
นะคะอันนี้เป็นหลักให้ยึดกันนะฮะแล้วก็เนื่องในช่วงเทศกาลมาฆบูชาพวกเราก็ไปทำบุญทำกุศลไปถวายสังฆทานก็ได้ใช่ไหมเจ้าคะหลวงพ่อคะ
ใช่ตอนนี้ที่วัดนี่ทำสังฆทานแบบ New Normal
สังฆทานแบบ New Normal เหรอคะเป็นยังไงเจ้าคะ
ใช่ คือหน้านี้มะม่วงยายกำของเมืองนนท์เนี่ยออกเยอะ
เจ้าค่ะ
เราก็จะให้โยมทำบุญ50 บาท100 บาทถวายสังฆทาน รับพรเสร็จ ให้เอาไปทานเป็นอาหารบุญที่บ้าน
ถวายพระแล้วพระท่านให้กลับมาเหรอเจ้าคะ
เราเจ็บใจคำโบราณที่พ่อชอบพูดทำบุญเสียเปล่าไหว้เจ้าดีกว่า
<laughs>
เอาตอนนี้ขออันนี้ไปให้ไปเลย
อ๋อฉะนั้นในส่วนนี้นะพี่น้องประชาชนก็มีรูปแบบที่เราจะสร้างบุญสร้างกุศล
ได้แล้วสำหรับคนตังน้อย
ให้กับตัวเองด้วย เจ้าค่ะ
คนตังน้อยมี20-30 บาท
ค่ะ
เราก็ทำมะม่วงน้ำปลาหวาน <coughs> มะม่วงเบาน้ำปลาหวาน
ค่ะ
โอ้โหตอนนี้ผลิตไม่ทันเลย
นี่ที่มาจากคนแก่มาจากคน
ใช่ใช่คนฉลาดว่าแต่ว่า
ยากไร้
ตอนนี้เราไปล่ำลือเขาออกทีวีว่าน้ำปลาหวานที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหนเจ้าคะ
เลยวังน้อยไปหน่อยอยุธยา
อ๋อ
อาตมาไปแวะมาแล้ว
ไปขอสูตรเขาเหรอคะหลวงพ่อ
ยังไม่กล้าเดี๋ยวก็หาว่ามาวันแรกก็จะเอาไปแล้ว ก็เลยซื้อก่อน
อ๋ออย่าบอกนะว่ามาถอดสูตรเขา
ซื้อ <laughs> เท่าไหร่รู้ไหม
ค่ะ
ซื้อ 12,000
อ๋อ
ซื้อมา 12,000 ประเดี๋ยววันมาคะเนี่ยจะซื้อสัก 20,000 กว่า เพราะของเขาแน่จริงๆกุ้งแห้งเขาใส่ไม่อั้นเลย
ค่ะ แล้วรสชาติเหมือนเลยไหมคะหลวงพ่อ
โอ้ยยอดหาที่จับยากอามาก็ชิมมาเยอะแยะแล้วนะ
ค่ะ
แต่เจ้าเนี้ยต้องแวะเข้าไปดูที่ร้านวันนั้นไปเทศที่อยุธยาก็เลยแวะเข้าไป
แต่โดยหลักตรงนี้ก็คือเราจะได้อุดหนุนคนแก่คนยากไร้ที่หลวงพ่อดูแลตอนนี้ยอดเท่าไหร่แล้วคะหลวงพ่อ
ใช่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  ไม่ต่ำกว่า 2,000 เดี๋ยวต่อไปนี้จะ 2,400 2,500 ช่วงโรงเรียนปิดเทอม
อ๋อ อ๋อเด็กๆใช่ไหมคะท่าน
เด็กๆตอนนี้โทรมาแล้วปีนี้หนูจะมาได้ไหมอะไรได้ไหมต้องยังรับเท่าไหร่
ดีดี อ๋อ
อะไรรับอายุเท่าไหร่
ค่ะ
ก็อายุ12ขึ้นไป
มาหารายได้พิเศษช่วยกันทำนี่แหละค่ะนะฮะทำการเกษตรแล้วก็ทำผลผลิตมาจำหน่ายค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างโอกาสให้กับคนไทยที่ลำบากยากไร้
ใช่ ไม่ต่ำกว่า 2,500 <coughs> แล้วก็เรากำลังฝึกเด็กให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่น
ค่ะ
ตอนนี้ มาเท่าไหร่เราไม่กลัวเพราะว่า
อือฮึ
เรามี วัตถุดิบ ใบเตยหอม
ค่ะ
ดอกบานไม่รู้โรยที่วัดปลูกเป็นล้านล้านต้น เป็นล้านล้านดอก
อ๋อ ค่ะ
ก็เด็กก็จะเก็บมาแล้วมีผู้ใหญ่สอน
สวยมากเลยนะกระเช้าเตยหอม
สวยมาก ใช่
ไปบูชาพระก็ได้นะคะค่ะนี่ก็คือสิ่งที่หลวงพ่อพยอมทำเพื่อที่จะสงเคราะห์ญาติโยมนะท้ายสุดนะหลวงพ่อ
ใช่ ตอนนี้แถมนิดหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้มีคนชอบอะไรใช่ไหมที่วัดไม้ฝาดก้าน
เจ้าค่ะ อ๋อ
ไอ้เนี่ยยางพารา ถ้าทำด้วยไอ้กาบมะพร้าวเนี่ยทางมะพร้าวเนี่ย
ค่ะ
แป๊บเดียวหัก
อ๋อมันจะลุ่ย
ถ้าอันนี้เหนียวมาก
อ๋อ
ทำมาจากบุรีรัมย์
ค่ะค่ะ
ส่งมาขายอันละ80 บาทปึ๊บหมดปึ๊บหมด
อือฮึอือฮึ
ใครมาทดลองฝาดแล้วชอบ ตอนนี้เรากำลังเชียร์ให้เขาประดิษฐ์ผลิตทำ หมอนจักรพรรดิอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เสียดายวันนี้ไม่ได้หยิบมาให้ดู
นี่แหละนะคะเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนเมื่อมีรายได้นะต้องบอกว่าเมื่ออิ่มท้องก็จะตามมาด้วยอิ่มบุญก็จะมั่นในพระธรรมมากขึ้นนะหลวงพ่อใส่ใจธรรมะมากขึ้น
ข้อสำคัญ เราต้องการลดอาชญากรรม
ค่ะ
พวกประเภทมิจฉาชีพอ่ะ ตอนนี้ลักขโมยโอ้โหทำให้ความโลภของคนเนี่ยเกิดขึ้นง่ายอยู่ๆก็ไปดูดเงินในบัญชีเขา
อือฮึ
เอาเป็นแสนเป็นล้านได้ สมัยก่อนนี่ว่าจะไอ้เสือบุกปล้นเอาเงินเอาทองก็ไปได้ ต้องใช้กำลังเป็น10เป็น20เดี๋ยวนี้คนเดียวกดก็แก๊กก็แก๊กกันไปดูดก็ไปแล้วเป็นล้านเลย
อือฮึ อ่า
ญาติโยมก็มาเล่ามาบ่นเป็นทุกข์ เมื่อก่อนนี้คนกราบอาตมานี่นะกราบเสร็จก็เงยโอ้บุญตาที่ได้เห็นเดี๋ยวนี้กราบเสร็จก็หมอบอยู่นั่นแหละ แล้วก็ครวญครางหมดแล้ว
เหรอคะ อืม
เก็บไว้จะใช้บั้นปลายชีวิตไม่เหลือแล้ว
ค่ะ
โอ้เป็นเรื่องที่น่าเศร้า
แม้นพระภิกษุสงฆ์ยังเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาเลยใช่ไหมคะ
โอ้โดน หลายองค์แล้ว
นะคะท่านผู้ชม
โดนไปหลายองค์
ค่ะฉะนั้นอย่าได้ชะล่าใจต้องระมัดระวังด้วยนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะนับว่าเป็นบุญของพวกเรานะคะวันนี้ได้ฟังธรรมสกิดใจให้สติปัญญานะคะแล้วก็อย่าลืมนะฮะศีลสมาธิปัญญานะคะตรงนี้ต้องมีให้นะคะแล้วก็ในมาฆบูชาก็คือละชั่วทำดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์
ข้อแรกข้อเดียวเอาข้อเดียวนะ
เจ้าค่ะ
เมืองไทยขอข้อแรกที่พุทธเจ้าบอกว่าสัพพปาปัสสะอากรนังให้พยายามปัดบาปออกจากตัวปัดชั่วออกจากใจถ้าได้ข้อนี้ข้อเดียวเนี่ย ประชาชนปัดบาปออกได้แล้วนะคุกตารางอ่ะไม่มีได้ขังคนพวกนี้หรอก
เจ้าค่ะ
ที่ขังคนพวกนี้เพราะไอ้พวกนี้ไม่ปัดบาป ดึงบาปเข้ามาหาตัวดึงชั่วเข้ามาไว้ครอบชีวิตจิตใจ เลยไม่มีคำสอนพุทธเจ้าแม้กระทั่งข้อแรก
สาธุปัดบาปออกจากตัวปัดชั่วออกจากใจนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อพยอมที่เมตตาอย่างยิ่งนมัสการด้วยความเคารพเจ้าค่ะ
เจริญพรจ้ะ
ค่ะท่านผู้ชมครับช่วงหน้าเราจะมาช่วยเหลือกันต่อนะคะปกป้องลูกหลานของเราไม่ให้ถูกหลอกไปถ่ายคลิปโป๊ต่างๆนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาบอกนะคะว่าเขาหลอกกันยังไงและป้องกันกันอย่างไรสักครู่ติดตามในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะ ท่านสามารถแจ้งเรื่องเดือดร้อนหรือต้องการความช่วยเหลือแจ้งมาได้เลยค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์และช่องทางออนไลน์สนามเป้าบรรเทาทุกข์ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ